สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัชญา หงษ์ภักดี ชื่อเล่นชื่อน้องปื้ม วันนี้ผมจะมา
present
present โครงการกล้วยแสนอร่อยครับ
เอาผลงานมีอะไรบ้างครับ
มีต้นกล้วยสองต้นครับ
อันนี้ ทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากกระดาษแข็งครับ
ชิ้นนี้ครับทำมาจากอะไรครับ
ก้านกล้วยครับ
ก้านกล้วยทำยังไงครับ
ก้านกล้วยเอาไปจิ้มสีน้ำแล้วเอามาแปะครับ
อ๋อโอเคครับสวยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ต้นกล้วยครับ
อ๋อครับ ต้นกล้วยทำยังไงมาครับถึงจะได้มาแบบนี้
วาดรูประบายสีมาครับ
โอเคครับเอากล้วยทำอาหารอะไรได้บ้างครับพี่ปื้มจำได้ไหม
กล้วยทอดครับ
มีอะไรอีก
กล้วยย่าง
อืม
กล้วยปิ้ง
อืม
กล้วย บวชชี
อืม ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน
ที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้
ที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณครูคนสวย
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณครูคนสวย
ชื่อเด็กหญิงวนิดา ดำรงจิตค่ะชื่อเล่นชื่อน้องจันฟ้าค่ะ
จะมาสรุปโครงการเรื่องกล้วย
จะมาสรุป โครงการเรื่องกล้วยค่ะ
อะไรบ้าง
มีกล้วย น้ำว้า กล้วยดิน
กล้วยหิน
กล้วยหิน มี ต้นกล้วยค่ะ มีกล้วยค่ะ มีกล้วย หอมค่ะ มีต้น กล้วยค่ะ
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพานุวิพจิตชื่อเล่นชื่อน้องยิมครับ ผมจะมา นำเสนอ
ผลงานเรื่อง
ผลงานเรื่องกล้วย
กล้วยแสนอร่อย
แสนอร่อยครับ ช่วยในการขับถ่ายครับ
กินและอิ่ม
กินและอิ่มครับ
กล้วยใช้ทำอาหารอะไรได้บ้าง
กล้วยตากกล้วยทอด กล้วยบวชชีกล้วยเชื่อม ผลงานของผมมีมงกุฎกล้วยครับ กับ ประวัติถิ่นกำเนิดของกล้วยครับ
เป็นรูป
ผมประดิษฐ์กล้วยหอมจาก
เป็นรูป
เป็นรูปครับ
เป็นรูปอะไร
เป็นรูปกล้วยครับ
ปลาโลมา
เป็นรูปปลาโลมาครับ ก้านกล้วยจุ่มสีครับ
ทำเป็น
ทำเป็น
ดอกไม้ผีเสื้อ
ดอกไม้ ผีเสื้อครับ
ฉีกปากกระดาษภาพกล้วย
ฉีกปากกระดาษภาพกล้วยครับ หาน้ำตาลทดลองจากกล้วยครับ
เอาปอกกล้วยตั้งไว้
ปอกกล้วยตั้งไว้ครับ แมงวีกับแมลงวันจะมาตอมกันครับ
ทำ ใช้ก้านกล้วยทำ
ใช้ก้านกล้วยทำ
ม้า
ม้าก้านกล้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตนันท์เดินนิดดำผมจะมาโชว์ผลงานเรื่องกล้วย อันนี้คือกล้วย กล้วยเชื่อม กล้วยวางขูด ต้นกล้วยอันนี้กล้วยทำมาจากของเล่นมีกล้วยหลายพันเลย
สวัสดีครับน้องชื่อน้องภูมิพิรักษ์ระยะปาชื่อเล่นชื่อน้องภูมิวันนี้จะมาเรียนเรื่องกล้วยกล้วย
กล้วยทำอะไรได้มั่ง
กล้วยทอดกล้วยปิ้งกล้วยเชื่อม ต้นกล้วยทำจากกระดาษแข็ง วาดรูปต้นกล้วย ดอกไม้ทำจากก้านกล้วย ระบายสีกล้วย กล้วยทำปลาวาฬได้
ปลาโลมา
ปลาโลมาได้
เอา
ดินน้ำมันทำกล้วยได้
โอเค
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรินศาสนาชื่อเล่นชื่อน้องมารินค่ะ วันนี้น้องมารินจะมานำเสนอผลงานที่น้องมารินทำค่ะ ต้นกล้วยประดิษฐ์จากกระดาษสีค่ะ หนูประดิษฐ์จาก กล้วยหอมค่ะ แล้วก็ กล้วยประดิษฐ์จากดินน้ำมันค่ะ แล้วก็น้องมารินทำเมนูกล้วยอบค่ะ แล้วน้องมารินระบายสีที่ครูส่งมาให้ค่ะ แล้วก็การกล้วยทำของเล่นเป็นปืนก้านกล้วยได้ด้วยค่ะ แล้วก็ พิมพ์สีจากก้านกล้วยค่ะ แล้วก็ตัดกระดาษแปะค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็มี ค่ะโครงงานกล้วยกี่ชนิด
มีสายพันธุ์กล้วยแล้วก็
ค่ะ
ประวัติ
ของกล้วยค่ะ
ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจารุหานาชื่อเล่นชื่อน้องมุกวันนี้จะมาทำโครงการของกล้วยแสนอร่อย
กล้วยมีอะไร ผลงานของกล้วยมีอะไรบ้าง
ที่
1. ภาพปั๊มลาย
1ภาพปั๊มลาย
2. ผลงานกล้วย
2ผลงานกล้วย ความแตกต่างของต้นกล้วย
สายพันธุ์กล้วย
สายพันธุ์กล้วย
ประวัติความเป็นมาของกล้วย
ประวัติความเป็นมาของกล้วย
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย
ดินน้ำมันที่ทำจากกล้วย
ดินน้ำมันที่ทำจากกล้วย
ที่ ใส่หัวกล้วย
ที่คาดผมกล้วย